ขั้นตอนการรีไฟแนนซ์บ้านต้องทำยังไงบ้าง เริ่มต้นยังไง เริ่มไปติดต่อธนาคารตอนไหน วันนี้จะมาสรุปขั้นตอนทั้งหมดให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงหัวข้อที่สำคัญมากๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการรีไฟแนนซ์บ้านนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสรุปขั้นตอนการรีไฟแนนซ์บ้านทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ว่าเมื่อไหร่เราควรคิดที่จะรีไฟแนนซ์และพอเราเริ่มคิดจะรีไฟแนนซ์ครับ เราจะต้องไปติดต่อใคร ติดต่อตอนไหน เริ่มทำยังไงบ้าง ผมได้สรุปนะครับ รวบรวมมาเป็นหัวข้อย่อยๆ ให้ทุกคนฟังกันนะครับ เพื่อสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยรีไฟแนนซ์นะฮะ จะได้ลองไปทำตามกันนะครับ ขอปูพื้นฐานนะครับคำว่ารีไฟแนนซ์บ้านสักนิดนึงก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นนะ การรีไฟแนนซ์บ้านครับ คือการเปลี่ยนสินเชื่อก้อนเก่า ไปเป็นสินเชื่อก้อนใหม่กับธนาคารใหม่ครับคำถามคือเปลี่ยนทำไมใช่ไหมครับ เราเปลี่ยนแบงค์เพื่อที่จะขอลดดอกเบี้ยครับ คืออย่างนี้นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ อัตราดอกเบี้ยบ้านนะครับเขาจะถูกในช่วง 3 ปีแรก 3 ปีแรกครับ อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ประมาณนะครับ ประมาณ 3% ต่อปี แต่ประเด็นก็คือพอหลังจากจบปีที่ 4 ไปแล้วครับ อัตราดอกเบี้ยเนี่ยเขาก็จะลอยตัวขึ้นครับ เป็นค่า MRR ลบนะฮะ ซึ่งโดยปกติแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 5% ถึง 6% ต่อปีนะครับ 3 ปีแรกอยู่ที่ 3% พอปีที่ 4 กระโดดมาเป็น 6% แบบนี้คืออัตราดอกเบี้ยมันกระโดดค่อนข้างสูงถูกไหมครับ ดังนั้นนะครับกระบวนการรีไฟแนนซ์นี้เองแหละครับจะเป็นกระบวนการเปลี่ยนแบงค์เพื่อขอลดดอกเบี้ย ให้ดอกเบี้ยมันกลับลงมาถูกในช่วง 3 ปีแรกครับ อันนี้คือคอนเซปต์เบื้องต้นของการรีไฟแนนซ์บ้านนะครับ ประโยชน์ของการรีไฟแนนซ์นะครับนอกเหนือจากการลดดอกเบี้ยบ้านแล้วนะฮะการรีไฟแนนซ์เนี่ยครับเรายังสามารถปรับเปลี่ยนโครงสร้างหนี้ของเราได้ด้วยครับยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างเช่น เราเคยกู้ร่วมไว้กับแฟนเราใช่ไหมครับและทีเนี้ยเราอยากจะเอาแฟนออกไปแล้วนะครับเราอยากจะกู้คนเดียวแล้ว หรือเราไม่อยากกู้แล้วเราอยากให้ชื่อเป็นของแฟนคนเดียวเลยเนี่ยกระบวนการรีไฟแนนซ์เนี่ยครับก็สามารถปรับเปลี่ยนโครงสร้างหนี้ตรงนี้ได้นะครับคือพอเปลี่ยนมาปุ๊บให้เหลือเราคนเดียว หรือเหลือแฟนเราคนเดียวแบบนี้ก็ได้ นอกเหนือไปจากนั้นครับการรีไฟแนนซ์เรายังอาจจะเลือก option นะครับว่าให้เราผ่อนยาวนานขึ้นเช่น ตอนนี้สมมุตินะฮะเราผ่อนมาแล้วเหลือ 20 ปี ทีนี้เราบอกว่าการเงินมันตึงเหลือเกินนะฮะเราอยากจะยืดระยะเวลาผ่อน ให้เรากลับมาผ่อน 30 ปีแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะให้ผ่อนสั้นลงแบบนี้ก็ได้ ดังนั้นครับประโยชน์ของการรีไฟแนนซ์เนี่ยมีเยอะมากๆนะครับสำหรับคนที่กำลังผ่อนบ้านอยู่นะฮะสำคัญมากๆเลยนะอ่ะทีนี้เราเข้าใจกันแล้วนะครับว่าการรีไฟแนนซ์เป็นกระบวนการที่สำคัญมากๆ ทีนี้ครับถ้าเกิดว่าเราเป็นมือใหม่อ่ะเราเพิ่งจะเริ่มผ่อนบ้านนะครับซึ่งก็ผ่อนใกล้ๆครบ 3 ปีแล้วเนี่ยทีนี้ถ้าเราอยากเริ่มรีไฟแนนซ์บ้านเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างครับผม checklist มาให้เป็นข้อๆแล้วนะครับ ข้อแรกก่อนเลยนะครับ ข้อแรกคือเราจะต้องตรวจสอบเงื่อนไขกับธนาคารเดิมที่เราผ่อนอยู่ครับ ตรวจสอบอะไรครับ คืออย่างนี้ โดยส่วนมากครับ เวลาเราผ่อนบ้านครับ ธนาคารเขาจะมีเงื่อนไขครับ เงื่อนไขนี้คือเขากำหนดให้เราผ่อนกับเขาขั้นต่ำเท่านี้เท่านั้นปีก่อน เราถึงสามารถรีไปแบงก์อื่นได้ หรือเราสามารถเขาเรียกว่าปิดยอดหนี้ได้ครับ ซึ่งโดยปกติแล้วระยะเวลาขั้นต่ำนะฮะส่วนมากเนี่ยจะอยู่ที่ 3 ปีนะครับของแบงก์ส่วนมากเขาจะกำหนดระยะเวลาตรงนี้อยู่ที่ 3 ปีพูดง่ายๆว่าเราจะต้องผ่อนกับแบงก์เดิมครับให้ครบ 3 ปีก่อน เราถึงจะรีไฟแนนซ์หรือปิดยอดจากแบงก์นี้ไปแบงก์อื่นได้นะครับคำถามก็คืออ้าวแล้วถ้าอยากจะปิดยอดก่อน 3 ปีอะไรแบบนี้ทำได้ไหมคำตอบก็คือทำได้ครับเพียงแต่ว่าธนาคารเขาจะเขียนไว้ในสัญญาเงินกู้เลยนะฮะว่าถ้าเกิดว่าเราปิดสัญญาหรือรีไฟแนนซ์ก่อนระยะเวลาเท่านี้เท่านั้นปีเนี่ยครับจะมีค่าธรรมเนียมเรียกเก็บครับซึ่งค่าธรรมเนียมตรงนี้โดยส่วนมากเขาจะคิด 3% นะครับของวงเงินกู้คงเหลือ ยกตัวอย่างเช่นครับถ้าวงเงินกู้ของเราเหลืออยู่ 1 ล้านบาท เราก็ต้องเสีย 3% ของล้านนั่นก็คือ 30,000 บาทนะครับดังนั้นครับข้อแรกก่อนที่เราเริ่มคิดรีไฟแนนซ์นะครับเราไปเช็คเงื่อนไขก่อนครับว่าธนาคารเดิมที่เราผ่อนอยู่ต้องผ่อนกับเขากี่ปีถึงจะรีไฟแนนซ์ได้มาตรฐานคือ 3 ปี แต่ต้องบอกงี้ครับว่าบางธนาคาร 4 ปีก็มี 5 ปีก็มีสูงสุดเคยเจอ 6 ปีก็มีนะครับดังนั้นก็ต้องเช็ค condition ตรงนี้ก่อนจะได้ประหยัดเรื่องค่าธรรมเนียม 3% นะครับขั้นตอนที่2นะครับคือการเริ่มหาข้อมูลนะครับอัตราดอกเบี้ยของแต่ละธนาคารแล้วนะครับขั้นตอนที่2นี้ครับเราจะเริ่มทำก็ต่อเมื่อเราใกล้นะฮะที่จะถึงระยะเวลาการผ่อนชำระของแบงก์เดิมแล้วครับเช่นอีกสักเดือน 2 เดือนมันจะผ่อนครบ 3 ปีนะฮะเราก็เริ่มนะครับทำการหาข้อมูลได้แล้วนะครับนั่นก็คือการเปรียบเทียบอัตราดอกเบี้ยรีไฟแนนซ์บ้านของแบงก์อื่นๆในตลาดนะครับมาเทียบกันว่าเฮ้ยแบงก์นี้ได้ราคาเท่านี้แบงก์นี้ได้ราคาเท่านี้แต่อย่างที่ผมบอกไปทุกครั้งนะครับว่านอกเหนือจากดอกเบี้ยที่อยากให้พิจารณาแล้วเนี่ยมันยังมี condition อื่นๆประกอบด้วยนะครับเช่น บางแบงก์มี fee ค่าธรรมเนียมบางแบงก์มี fee ค่าประเมินพวกนี้ครับมันจะเป็นปัจจัยประกอบนะครับในการตัดสินใจว่าเราควรจะเลือกแบงก์ไหนดีดังนั้นขั้นตอนที่2ครับก่อนครบกำหนดสักเดือนหรือ2เดือนครับให้ลองสืบค้นข้อมูลได้แล้วนะครับว่าแบงก์ไหนดอกเบี้ยเท่าไหร่ซึ่งแน่นอนครับว่าในเพจ Guru Living ของผมเนี่ยผมจะทำสรุปนะครับสินเชื่อ refinance บ้านแล้วก็สินเชื่อบ้านในทุกๆเดือนมาให้นะครับก็ถ้าใครขี้เกียจไปดูสรุปหน้า Facebook Fanpage ก็ได้นะครับขายของนิดนึงฮะขั้นตอนที่3นะครับหลังจากเราได้แบงค์ที่สนใจแล้วนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแบงค์เดียวนะเราอาจจะสนใจหลายแบงค์ก็ได้นะครับมันก็ยื่นกู้หลายแบงค์ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ขั้นตอนที่ 3 ต่อมาครับคือการเตรียมเอกสารนะครับอย่างที่บอกไปนะฮะว่า process การ refinance เนี่ยเป็นการเปลี่ยนธนาคารนะฮะจากธนาคาร A ไปธนาคาร B ถูกต้องไหมครับกระบวนการเปลี่ยนตรงนี้ครับมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะที่เราจะเจอกระบวนการเรียกเอกสารเพิ่มเติมครับไม่ว่าจะเป็นเอกสารรายได้หนังสือรับรองเงินเดือนหนังสือรับรองบริษัทอะไรต่างๆคือ process ตรงนี้มันจะเหมือนกับตอนที่เรายื่นกู้บ้านในครั้งแรกเลยนะครับเอกสารเหมือนกันแทบทุกอย่างเลยนะครับเอกสารเนี่ยถ้าเราแบ่งหลักๆครับก็จะเป็นเอกสารข้อมูลส่วนตัวครับสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนู่นนี่นั่นหนังสือสมรสนะครับหรือหนังสือหย่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับส่วนที่2นะครับจะเป็นหนังสือรับรองรายได้ครับถ้าเป็นพนักงานประจำก็จะมีหนังสือรับรองเงินเดือนสลิปเงินเดือนนะครับเจ้าของกิจการก็จะมีหนังสือรับรองบริษัทนะครับแล้วก็ book bank ย้อนหลังนะครับรายการเดินบัญชีอะไรพวกนี้นะและสุดท้ายคือหนังสือหลักประกันนะครับเป็นประมาณนี้นะฮะก็ต้องเตรียมเอกสารกันให้ดีนะครับใน part นี้ในส่วนของพนักงานประจำต้องบอกว่าผมไม่ค่อยห่วงอะไรครับเพราะว่า process การขอหนังสือรับรองรายได้เนี่ยไม่ได้ยากอะไร ที่จะมีปัญหานิดนึงครับก็จะเป็นพวกเจ้าของกิจการครับว่าอาจจะต้องดูด้วยนะฮะว่าช่วงที่เราไปรีไฟแนนซ์รายได้ของบริษัทมันยังดีอยู่ไหมหรือบางทีตอนก่อนเรารีไฟแนนซ์นะครับธุรกิจเริ่มไม่ดีแล้วรายได้เริ่มไม่ดีแล้วแบบนี้การรีไฟแนนซ์อาจจะมีปัญหานะครับเพราะจะมีการตรวจสอบเครดิตทางการเงินเครดิตบูโรอะไรเราใหม่หมดเลยนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีแล้วก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับขั้นตอนที่4นะครับหลังจากเรารู้แล้วว่าเราจะรีไฟแนนซ์ช่วงประมาณไหนนะครับเราเลือกแบงค์ที่เราสนใจแล้วเราเตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้วครับมาถึง process ที่4ครับนั่นก็คือการไปยื่นรีไฟแนนซ์กับธนาคารใหม่ครับพอครบกำหนดนะครับหรือใกล้ๆครบกำหนดเหลือเวลาสักประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยครับเราเริ่มไปยื่นเรื่องกับแบงก์ใหม่ได้แล้วนะครับซึ่งการยื่นเรื่องนะฮะย้ำอีกทีนะฮะว่าผมอยากให้ลองไปยื่นหลายๆธนาคารนะครับเพื่อที่จะเอาเงื่อนไขเอา condition มาเปรียบเทียบกันนะครับเพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยนะว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องไปยื่นก่อนสักเดือนหนึ่งนะครับทำไมไม่รอให้ครบ3ปีแล้วค่อยไปยื่นคืออย่างนี้นะฮะกระบวนการ process การพิจารณาเนี่ยใช้ระยะเวลานานพอสมควรครับจริงๆ process เนี่ยใกล้เคียงกับตอนเรายื่นกู้บ้านเลยนะนั่นก็คือพนักงานเนี่ยครับเขาจะส่งเจ้าหน้าที่ไปประเมินราคาบ้านไอ้หลังเดิมเนี่ยครับที่ผ่อนอยู่เนี่ยว่าตอนนี้ณเวลานี้ครับราคาประเมินธนาคารมันควรเป็นเท่าไหร่นะครับกว่าจะส่งเรื่องไปส่งเรื่องมา final process ออกมาครับ ผมให้ค่าเฉลี่ยนะฮะอยู่ที่ 10-15 วันอันนี้เป็นค่ามาตรฐานนะครับ บางเคสก็สั้นกว่านี้บางเคสก็ยาวกว่านี้ครับแต่มันต้องเผื่อเวลาไงดังนั้นครับสักประมาณก่อนสัก15ครึ่งเดือนหรือ1เดือนเนี่ยครับไปยื่นเรื่องรีไฟแนนซ์ได้เลยนะครับนะเพื่อรอนะครับ process ในการพิจารณาพอผลมันออกมามันจะได้พอดีกันนะฮะไม่เสียเวลาขั้นตอนต่อมาครับเป็นขั้นตอนที่5นะครับขั้นตอนที่5ครับคือทำเรื่องปิดยอดกับแบงค์เดิมที่ผ่อนอยู่ครับหลังจากที่แบงค์ใหม่ให้ผล approve เรามาแล้วนะครับที่เราไปยื่น refinance มาในข้อ4นะครับทีนี้ครับเราก็กลับมาที่แบงค์เดิมของเราครับบอกเขาว่าเราจะทำเรื่องปิดยอดนะครับเพื่อจะรีไฟแนนซ์ไปอีกแบงค์หนึ่งซึ่งตรงนี้ก็จะบอกอีกนะครับว่า มี process มีระยะเวลาการรอคอยเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ไปทำแล้วได้เลยนะ โดยส่วนมากครับระยะเวลารอคอยตรงนี้อยู่ที่ 10-15 วันนะครับ อันนี้อยากให้เข้าใจตรงกันนะฮะว่ามันเป็น process ของแบงค์เขาเนอะก็ต้องรอนิดนึง ผมถึงแนะนำไงครับว่าเวลาหาข้อมูลเวลาเดินเรื่องอะไรเนี่ยถ้าเรารู้ก่อนนะครับเรามาเจอกันก่อนแบบเนี้ยเราจะสามารถวางแผนเตรียมพร้อมให้ทันเวลาได้ไงครับมันจะได้ไม่เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์เนาะเพราะเวลาที่เราเสียไปครับดอกเบี้ยเดินทุกวันนะครับนะฮะก็ลองดูครับเป็นวิธีที่ผมว่ามัน work นะครับก็ทำเรื่องติดต่อครับสำหรับแบงค์เดิมให้ปิดยอดไปนะครับผมกระซิบนิดนึงนะครับพอเราไปทำเรื่องปิดยอดนะครับกับแบงค์เดิมอย่างเงี้ยแบงค์เดิมที่เราผ่อนอยู่ครับเขาก็จะ offer ครับดอกเบี้ยใน rate พิเศษกลับมาให้เราครับบอกว่าเฮ้ยพี่อย่าเพิ่งไปแบงค์นู้นเลยถ้าพี่อยู่ต่อนะเราจะให้ดอกเบี้ยเท่านี้ซึ่งมันก็จะลดลงมาครับไอกระบวนการนี่แหละครับเขาเรียกว่ากระบวนการ retention หรือการไปขอลดดอกเบี้ยครับซึ่งเนี่ยธนาคารเดิมที่เราผ่อนอยู่เขาก็จะ offer ตัวเลขมาให้เรานะครับซึ่งในกรณีนี้ครับเราก็ต้องมาเปรียบเทียบนะว่าไอ้ดอกเบี้ยชุดใหม่ที่เขาลดให้เรากับดอกเบี้ยรีไฟแนนซ์ที่เรากำลังจะไปแบงค์ใหม่เนี่ยอันไหนมันคุ้มค่ากว่ากันนะครับผมให้หลักคิดง่ายๆอย่างนี้ครับถ้ามันใกล้เคียงกันหรือว่าถ้าไอ้รีไฟแนนซ์มันสูงกว่านิดเดียวเนี่ยโดยส่วนตัวหลายๆครั้งนะครับผมก็เลือกอยู่กับแบงค์เดิมเพราะพออยู่แบงค์เดิมปุ๊บครับเราไม่ต้องนะครับทำเรื่องส่งเอกสารอะไรเยอะแยะและที่สำคัญครับไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมที่มันจะเกิดขึ้นระหว่างการรีไฟแนนซ์ด้วยนะครับดังนั้นก็ลองไปพิจารณาดูนะครับว่า2อันนี้ใครเยอะใครน้อยอันไหนคุ้มค่ากว่ากันนะครับและขั้นตอนที่6นะครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะฮะหลังจากที่เราตกลงนะครับปิดยอดกับแบงค์เดิมแล้วขั้นตอนสุดท้ายครับคือการไปทำเรื่องนะครับไปทำการจดจำนองกันใหม่ณสำนักงานที่ดินนั้นๆครับโดยจะมีการนัดวันกันนะครับทั้งแบงค์เดิมที่เราผ่อนอยู่และแบงค์ใหม่นะครับที่เขาจะรับ จดจำนองเรานะฮะก็นัดกันไปที่สำนักงานที่ดินครับตรงนี้ต้องบอกนะฮะว่าจะมีค่าธรรมเนียมเกิดขึ้น2ตัวนะครับค่าธรรมเนียมตัวแรกครับคือค่าจดจำนองครับค่าจดจำนองเนี่ยคิด 1% นะครับจากราคาของเงินกู้ของเราครับเรากู้เท่าไหร่ก็ 1% ของวงเงินกู้นั้นนะครับค่าธรรมเนียมตัวที่2ครับคือค่าอากรสแตมป์ครับอากรสแตมป์ของการรีไฟแนนซ์เนี่ยจะอยู่แค่ 0.05% นะครับของวงเงินกู้นะฮะก็ลองไปคำนวณดูนะฮะว่าค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายมันเท่าไหร่มันก็จะแปรผันตามวงเงินที่เรารีไฟแนนซ์นั่นแหละนะครับก็ต้องเตรียมเงินในส่วนนี้ไปจ่ายที่สำนักงานที่ดินด้วยนะครับพอจบ6 process นี้ครับนี่ก็เป็นอันจบกระบวนการรีไฟแนนซ์นะครับและพอเราผ่อนครบ3ปีเราก็อาจจะรีอีกรีต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเป็นการลดดอกเบี้ยเงินผ่อนบ้านของเราไปเรื่อยๆนะครับอ่ะทวนอีกครั้งนะครับอันดับแรกนะครับการรีไฟแนนซ์ครับเราต้องเช็คเงื่อนไขกับแบงก์เดิมของเราก่อนครับว่าแบงก์ของเรารีไฟแนนซ์ได้ในช่วงเวลากี่ปีนะครับอ่ะเรื่องที่2ครับเราเริ่มทำการสำรวจดอกเบี้ยแล้วนะฮะในช่วงที่มันเกือบจะครบกำหนดนะเราก็เช็คดอกเบี้ยในตลาดเลยว่ามันเท่าไหร่แบงก์ไหนเท่าไหร่ยังไงนะครับ ข้อ 3 ครับคือเตรียมเอกสารให้พร้อมครับเพราะเราต้องมีการยื่นกู้ใหม่มีการเช็คเอกสารรายได้ใครทำบริษัทก็ไปคัดลอกหนังสือรับรองอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับข้อ 4 ครับคือทำเรื่องรีไฟแนนซ์กับแบงก์ใหม่นะครับก็ลองไปยื่นกู้ดูครับมันก็จะมี process ไปแบงก์เข้าไปประเมินว่าเราได้วงเงินเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับอันที่ 5 ครับคือไปทำเรื่องปิดยอดหนี้กับแบงก์เดิมนะครับปิดยอดหนี้เพื่อรีไฟแนนซ์และสุดท้ายครับขั้นตอนที่ 6 นะฮะนั่นก็คือไปทำเรื่องจดจำนองนะครับที่สำนักงานที่ดินนะครับพอครบ 6 ข้อนี้ครับกระบวนการรีไฟแนนซ์ก็เป็นอันจบเรียบร้อยนะครับเป็นยังไงครับพอได้ไอเดียกันเนาะคือผมจะบอกว่าอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วกระบวนการรีไฟแนนซ์ไม่ใช่กระบวนการที่ยุ่งยากอะไรนะครับก็คือขอให้วันนี้เรามีเครดิตทางการเงินที่ดีนะครับไม่มีหนี้มากเกินไปไม่มีการค้างชำระเครดิตแล้วสวยงามเนี่ยการรีไฟแนนซ์ทำได้ปกติอยู่แล้วครับและเป็นกระบวนการที่อยากให้ทุกคนทำมากๆนะครับเพราะมันช่วยลดดอกเบี้ยบ้านตลอดอายุสัญญาไปได้เยอะจริงๆนะครับเป็นกระบวนการที่สำคัญมากๆเลยนะฮะและนอกเหนือไปจากนั้นครับนอกเหนือจากการรีไฟแนนซ์เนี่ยยังมีอีกกระบวนการหนึ่งครับที่สามารถลดดอกเบี้ยบ้านตลอดอายุสัญญาได้นั่นคือการโปะชำระเพิ่มนะครับในทุกๆงวดหรือในทุกๆรอบปีนะครับเพื่อประหยัดดอกเบี้ยนะฮะ2วิธีนี้เชื่อผมนะครับว่าทำควบคู่กันไปครับค่อยๆทำไปไม่ต้องเร่งมันครับครบ3ปีรีไฟแนนซ์เดือนไหนมีเงินเหลือก็โปะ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 ไปนะครับทำแค่2ข้อนี้แหละครับ ดอกเบี้ยบ้านของเราจะประหยัดไปได้หลักล้านบาทแล้วก็ยอดหนี้ของเราครับจะหมดเร็วขึ้นเป็นหลัก10ปีเลยนะครับอันนี้สำคัญมากๆซึ่งถ้าใครอยากดูรายละเอียดครับว่าการโปะมันช่วยยังไงการรีมันดียังไงเนี่ยครับผมเคยได้ทำคลิปนี้ไว้อย่างละเอียดแล้วนะครับอยู่ในช่อง YouTube นี่แหละครับเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการผ่อนบ้านยังไงให้หนี้หมดเร็วขึ้นนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้นนะแนะนำนะครับว่ากดลิงก์ด้านบนเนี่ยครับเพื่อขึ้นไปดูก่อนได้นะครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์การซื้อบ้านการซื้อคอนโดเนี่ยครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปตั้งกระทู้หรือเข้าไปอ่านคอนเทนต์ได้ที่เว็บไซต์ DD Property Ask Guru นะครับในนั้นก็เพื่อนๆสามารถไปตั้งกระทู้ถามกันได้จะมีกูรูนะครับในเว็บไซต์เข้ามาตอบกันนะครับซึ่งผมก็เป็นหนึ่งนะฮะในกูรูในเว็บไซต์ DD Property ด้วยนะครับก็สามารถไปพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในเว็บบอร์ดนั้นได้นะครับหรือเพื่อนๆคนไหนครับอยากเข้าไปรับชมคอนเทนต์เกี่ยวกับอสังหาทิศทางเกี่ยวกับตลาดบ้านตลาดคอนโดนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่หน้า YouTube Channel ของ DD Property นะครับเดี๋ยวทั้งหมดนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคอมเมนต์วิดีโอนี้นะครับก็เข้าไปพูดคุยเข้าไปเจอกันได้นะครับสุดท้ายนะครับขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่อยู่ติดตามกันมาจนถึงช่วงท้ายคลิปนี้สุดท้ายก่อนจากกันไปครับผมฝากกด Subscribe ช่อง Guru Living ครับเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์อสังหาริมทรัพย์การเงินสินเชื่อที่จะมีออกมาทุกวันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวิน Guru Living ครับสวัสดีครับ